กูไปดูแบบของเขาอะวิชาพวกวิทยาศาสตร์แบบฟิสิกส์ของเขามราชภัฏเปิดใหม่อะไอ้เหี้ยข้อสอบอย่างง่ายอะไอ้เหี้ย
ราชภัฏไหนเหรอ
เออ แบบไม่แบบข้อสอบกูแบบเห็นแบบเขาเจ้าส่งข้อสอบมาให้ได้ดูไง
อุบลนี่เด่น เด่นอันนั้นใช่ไหม
คณะวิทย์
เออพวกเภสัชพวกอันนี้
คณะวิทย์อะโคตรเก่งเด็กคณะวิทย์อุบลอะ
วิทย์อะไรวิทย์วิทย์วิทย์ทั่วไปหรือว่าวิทย์เพียว
คณะวิทย์นี่แหละมั้งมันเป็นคณะ ไม่รู้แบบว่าสาขาไหนแต่โคตรเก่ง แบบอาจารย์มหาลัยอยู่คณะวิทย์น่ะคือเก่งที่สุดอะแบบ ดำเนินงานเก่งมาก
แล้วเรื่องแบบว่าเรื่องสอบครูล่ะแบบเรียกว่าอะไรว่าแบบเหมือนแต่ละมหาลัยก็จะแบบมีเป็นขั้นว่าเออ เป็นจะสอบครูได้เยอะกว่าไงมหาลัยอื่น
อันนั้นก็แล้วอันนั้นมันแบบเกี่ยวแต่กับคนอะเออถ้าใครอ่านเยอะก็ได้เยอะ แต่ใบประกอบแบบสอบผ่านหมด ของคณะของเอกกูอะ ปีสามสอบผ่านหมด แกติวให้
ก่อนสอบอะเหรอ
เออแกติวให้ อาจารย์เฉพาะเอกเขาติวให้เลย ราชภัฏก็น่าจะมีติวให้เหมือนกันแหละ